ดจวดจวดด้วยจะว่าใบเด้อ ขอซอสสักหน่อยแน่ไม่ต้องสลายกับซอสเลย เพราะว่าเอาน้ำปลาไหลลงก่อนเพราะว่าในเครื่องนี้เคยแล้วเออไม่สนอว่า <laughs> เอ้ย กำตังแล้ว เอ้ย ใส่ซอสแล้ว ขอรสดีสักหน่อย ใส่หลายบ่ได้มันจะเค็ม เพราะว่าเคียงมันมีเคยแล้ว เอ้ยใบมะกรูดมีว่ามา อยู่ในถุงแกงอ่ะเนี่ย ใบมะกรูดมาใส่สักหน่อยให้มันหอม ย้ายผัดไปเรื่อยๆก็ ใส่น้ำเยอะ มา ยายจะเก็บใบมะกรูดบานลงเลย โอ้ยอันนี้เบา เหี่ยแล้วเอาตัวนี้ บานแค่นี้ก็พอ พอแล้วบานนั่นเลย ขอน้ำหยอดจักน้อยก่อนหยอดน้อยเดียวก่อนเด้เพราะท่านหยอดหลาย พอว่าให้มันใหม่ เออด่าแซ่บใช่ปะ ผัดเผ็ดเครื่องแกง เออหอมอ่ะ ขอผงชูรสไปด้วย รสดีใส่แล้วซอสใส่แล้ว น้ำปลาไม่ต้องหรอก กลัวมันเค็ม เดี๋ยวจักน้อยก็ค่อยใส่น้ำ ขัวมันแห้งจักน้อยก่อน ขัวมันแห้งสักหน่อยก่อนค่อยจะใส่น้ำ เออ เว้ยฝนมืดมาอีกแล้วพุ่น มืดตื้อๆมาแล้ว มันสิมาบ่ฮ้อนก็ฮ้อน เหี้ยแตกเหี้ยแตกอยู่นี่เฮ็ดกับข้าว จักน้อยก็ใส่น้ำมันตัว ขัวมันเหี่ยหดแล้ว ผัดให้มันหดแล้วก็ใส่น้ำได้จ้ะ ใส่น้ำกันเด้อเลยเด้อ เดี๋ยวฝาหม้อมาปิดไว้ก่อนทีเนี้ย ฝาหม้อมาปิดไว้เลยเดี๋ยวสุกค่อยมาเอา ยายเปิดเบิ่งกันเด้ออุ้ยพอใส่ผักแล้ว ยายใส่ผักก่อน โรยไปเลย บัวผักบัวอันกะเพรา ใส่ผงชูรสน้อยๆ ใส่น้ำปลานิดๆ ใส่หลายๆมันจะเค็ม ใส่ใบกะเพราตัวนี้อุ้ยน่ากินแต่ว่า น่ากินน่ากินแต่ยายบ่กิน บ่กินยายก็ทำได้
หอมเลย
โอ้หอม ก็ใบมะกรูดก็มีครบเคียงของเขาแล้ว อุ้ยน่ารับประทานแต่ว่า น่าอร่อยน่าอร่อย